สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมครับปาล์มปริวัติกิจมิชีนะครับวันนี้นะครับผมมากับโครงการคิดเป็นเล่นกิจกรรมสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุขจังหวัดกระบี่นะครับผมโดยการสนับสนุนจากสสสนะครับสำนักสร้างสรรค์โอกาสนะครับโดยกลุ่มละครมายาศูนย์สื่อสารเด็กไทยนะครับเปิดโอกาสให้น้องๆเด็กเยาวชนในจังหวัดกระบี่นะครับได้รวมกลุ่มกันเพื่อสร้างกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับผ่านความคิดที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมครับเริ่มตั้งแต่กระบวนการการคิดการวางแผนและลงมือทำนะครับทำได้จริง โดยส่งความคิดเข้ามาในรูปแบบของการเขียนโครงการเข้ามานะครับโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. จะต้องรวมกลุ่มกันอย่างน้อย 5 คน โดยสมาชิกในกลุ่มจะต้องมีอายุระหว่าง 10-18 ปี หรือ 18-25 ปี พร้อมพี่เลี้ยงที่ปรึกษาอย่างน้อย 1 คนครับ เช่น ผู้ใหญ่บ้าน อบต ครูผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลที่น่าเชื่อถือ 2. น้องๆจะต้องเข้าร่วมเวทีปั้นฝันไอเดียสุขภาวะ โดยลงทะเบียนผ่านทาง Google Form หรือติดตามคลิปย้อนหลังผ่านทางช่องทางของเพจสโมสรลูกปูดำเพื่อรับฟังแนวคิดกิจกรรมสร้างสรรค์และการเขียนข้อเสนอของโครงการ 3. จะต้องส่งแบบเสนอโครงการ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่สามารถทำได้จริง 4. โครงการที่ส่งมาจะต้องมีเป้าหมายเกี่ยวข้องกับสุขภาวะ โดยสอดคล้องกับความต้องการที่อยากจะทำอาทิเช่น ปกป้องนักสูบหน้าใหม่ บ้านปลอดบุหรี่ลดอ้วน ลดพุง ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักผลไม้ที่ปลอดภัย บริโภคอาหารที่จำเป็น มีประโยชน์ ชวนกันออกกันมาเล่น กิจกรรมทางกาย กิจกรรมรู้เท่าทันสื่อ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม จิตอาสา หรืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยควรเลือกแต่เพียงประเด็นที่สนใจเพียงประเด็นเดียว 5. ระยะเวลาในการทำโครงการไม่น้อยกว่า 6 เดือน เริ่มตั้งแต่สิงหาคม 2564 ไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2565 และ 6. น้องๆต้องสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สสส.กำหนดได้นะครับ เกณฑ์การสนับสนุนงบประมาณของเรามีด้วยกัน 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 งบประมาณการสนับสนุนไม่เกิน 50,000 บาท ให้กับกลุ่มที่มีประสบการณ์ และมุ่งเน้นการยกระดับกิจกรรมในพื้นที่ 2. งบประมาณการสนับสนุนไม่เกิน 40,000 บาท ให้กับกลุ่มเยาวชน ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน 25 ปี และ 3. งบประมาณการสนับสนุนไม่เกิน 35,000 บาท ให้กับกลุ่มเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ทั้งนี้ทุกข้อนะครับจะขึ้นอยู่กับรูปแบบกิจกรรมและความน่าสนใจ ซึ่งจะประกาศผล 25 โครงการที่ผ่านคัดเลือก พร้อมได้รับทุนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ในวันที่ 15 มิถุนายน 2564 โดยโครงการที่ผ่านคัดเลือกจะต้องเข้าร่วมเวทีพัฒนาข้อเสนอโครงการในวันที่ 22 มิถุนายน 2564 น้องๆที่ผ่านเวทีพัฒนาข้อเสนอโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆจะต้องเข้าร่วมเวทีปฐมนิเทศ และพัฒนาศักยภาพคณะทำงานโครงการ ในวันที่ 16-18 กรกฎาคม 2564 อย่างที่บอกน้องๆจะต้องดำเนินกิจกรรมไม่น้อยกว่า 6 เดือน เริ่มตั้งแต่สิงหาคม 2564 ไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2565 สุดท้ายน้องๆจะต้องร่วมเวทีถอดบทเรียน และนำเสนอผลงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ทั้งนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม น้องๆสามารถส่งใบสมัครเข้ามาได้ที่อีเมล dama.maya@gmail.com เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พี่ปาล์มและพี่น่าน น้องๆสามารถสแกน QR Code เพื่อร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับสโมสรลูกปูดำและติดตามข่าวสารของพวกเราได้ผ่านทางช่องทางนี้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราคิดเป็นเล่น กิจกรรมสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุขของเด็กเยาวชนในจังหวัดกระบี่แล้วเจอกันนะครับ
นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ก็ให้เด็กทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้านะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ก็เด็กๆเยาวชนไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เนื่องจากเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นพลังนะครับในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคต สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะต้องได้รับการปลูกฝังนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนในความคิดที่ถูกต้อง ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยควรจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆ ให้กับลูกหลานและเยาวชนของเราเพื่อให้เขาคิดดีทำดี ผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยโอกาส ที่จะให้ลูกหลานต่างๆ เหล่านี้นำพาประเทศชาติเนี่ยก็จะสามารถนำพาประเทศชาติไปได้ในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะครับ